สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสด คนมีคู่ คนมีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีสิงห์ในช่วง วันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2564 นี้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวตนของคุณชาวราศีสิงห์นะครับ ที่เป็นคนโสด จะเป็นอย่างไรนะ ในช่วง 1 ถึง 15 มีนา 64 นี้ 3เหรียญนะครับ คุณมีคนเข้ามาสนใจค่อนข้าง เยอะนะ <laughs> เยอะนะ อาจจะมีมากกว่า1คนนะครับ ที่เข้ามาสนใจหรือเข้ามาชอบรู้สึกดีกับตัวคุณนะ ชาวราศี สิงห์นะครับ ทีนี้เรามาดู ว่าใครธาตุไหน หรือไพ่อยากบอกอะไรนะครับ กับคุณคนโสดนะ ชาวราศีสิงห์ ในช่วงปักษ์แรกนะครับ มีนาคม 2564 นี้ 10 ถ้วย <laughs> การที่มีไพ่ครอบครัวขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ยังไม่อยากพูดเยอะอะไรเลย ต้องดูภาพรวมความสัมพันธ์ก่อนนะ 10 ถ้วยนะครับ มา ขอดูภาพรวมนะครับ ความสัมพันธ์นะฮะ ของคนโสดในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 นี้ Hermit Hermit ก็มานะ เอาละงั้นขอดูแนวโน้มก่อนนะ ชาวราศีสิงห์นะ ขอดูแนวโน้มนะครับ ชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสด ในช่วง 1 ถึง 15 มีนาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไร โอเค อัศวินถือ ไม้เท้านะครับ ตรงนี้ในภาพรวมเนี่ยนะ คนโสดชาวราศีสิงห์นะครับ ตัวคุณเองคุณอาจจะมีคนเข้ามาสนใจคุณมากกว่า1คนก็จริงนะ แต่ณเวลาเนี้ย ไพ่แนะนำให้คุณอยู่กับครอบครัวมากกว่า หรืออาจจะตัวคุณอาจจะอยากอยู่กับครอบครัวมากกว่านะครับ เพราะว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมานะครับ ณ ตรงนี้นะ การที่มี Hermit ขึ้นมาตรงนี้ คุณอาจจะต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาที่คุณอยากจะรักษาตัวเองอยู่ หรือว่าอาจจะยังลืมความหวัง ไอ้ความเขาเรียกไง ลืมความหลัง ลืมความหวังความฝันที่แบบ มันยังค้างอยู่ในใจไม่ได้ หรือยัง move on ไม่ได้นั่นเองอ่ะ คุณเลยพยายามคิดทบทวนกับตัวเองก่อนนะว่า เวลานี้เนี่ยคุณจะเอายังไงดี คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความชัดเจนอะไรให้ใครทั้งนั้น ถ้ามีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้นะครับ คุณเลยเลือกที่อยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองไปก่อนนะครับ แล้วก็การมีอัศวิน ถือไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้อัศวินไม้เท้าขึ้นมาตรงนี้นะครับบางทีการโฟกัสกับงานน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคุณในเวลานี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนชาวราศีสิงห์นะครับอันเนี้ยอาจจะยัง move on จากคนเก่าไม่ได้อาจจะยังลืมความรู้สึกที่มีกับคนเก่าที่เพิ่งผ่านมาไม่ได้นะครับที่เพิ่งจบไปไม่ได้นะ แล้วทีนี้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของการดูดวงโดยกว้างไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าตรงก็เอาไปประยุกต์ใช้ถ้าไม่ตรงก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคนมีคู่อยากรู้จริงๆเหลือเกินว่านะครับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดไปเนี่ย มันจะมาในทิศทางเดียวกันไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกับไพ่สำรับหลักกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับระหว่าง Hermit นะขอขยายเหตุการณ์ระหว่าง Hermit ไปสู่อัศวินถือไม้เท้านะครับว่า ไพ่แนะนำว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรมันควรจะเป็นยังไงกันแน่สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะในช่วง 1-15 เขาเด้งมานะครับเขาเด้งมานะ เขาเด้งมาโดยที่ยังพูดไม่ต้องจบนะ หงายขึ้นมาเลยนะครับ10ถ้วยเหมือนกันนะ แล้วยังไงต่อ10ถ้วยให้อยู่กับครอบครัวไปก่อนใช่ไหม จ้ะ นอกจากอัศวินถือไม้เท้าก็มหาดเล็กถือไม้เท้าโฟกัสกับงานไปก่อนจ้ะ แล้วยังไงจ๊ะมายังไงครับยังไงครับดูซิคนโสดชาวราศีสิงห์ ช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใครจริงๆ <laughs> Fool the Fool ขึ้นมานะครับคุณยังไม่พร้อมที่จะลงเอยกับใครจริงๆ นะครับไพ่ต่างสำรับนะไพ่บอกว่าอยากให้คุณนะครับช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าเพิ่งเจ็บช้ำมาเพิ่งบอบช้ำมายังลืมความรู้สึกจากคนเก่าไม่ได้นะครับให้อยู่กับครอบครัวไปก่อนนะอยู่กับครอบครัวไปก่อนใช้เวลากับตัวเองนะครับเอาเวลามา ทุ่มเทให้กับงานหรือว่ามาหาทิศทางในการทำงานหรือสร้างอาชีพใหม่ๆหรือว่าเป็นหารายได้เสริมเนาะแล้วก็มาคือแบบจิตใจอยากทำให้มันแบบ มาตอนนี้มันยังไม่พร้อมจะให้ใครเพราะฉะนั้นคุณออกไปเผชิญโลกใหม่ๆอาจจะแบบไป เที่ยวเล่นที่ใกล้ๆหรือที่ที่แบบทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำก็ได้เพื่อสร้างประสบการณ์หรือว่าสร้างสีสันให้ชีวิตตัวเองนะในเวลานี้นะครับสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำที่ไพ่อยากบอกนะครับก็เรียกว่าขึ้นมาเหตุการณ์สอดคล้องกันกับที่ผมได้ อ่านไพ่ ให้ฟังไปในตอนแรกนะ คราวนี้เรามาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับคนชาวราศีสิงห์นะ ขอดูตัวตนของชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ ในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 ตัวตนของคุณที่มีคู่ชาวราศีสิงห์ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร The Fool นะครับ Fool ขึ้นมาช่วงนี้คุณยังไม่อยาก ทำอะไรที่มันซีเรียสมากเกินไปหรือเปล่านะชาวราศีสิงห์นะหรือคุณกำลังอาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆหรือสนใจอะไรใหม่ๆอยู่นะแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าแล้วคู่ของคุณล่ะเขาเป็นยังไง ชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ ในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 มหาดเล็กนะครับมหาดเล็กเหรียญ แล้ว แนวโน้มนะฮะภาพรวมความสัมพันธ์นะภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 นี้เป็นอย่างไร ภาพรวม อัศวินถ้วย มาขนาดนี้แล้วนะขอเปิดแนวโน้มก่อนนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีสิงห์ที่มีคู่นะฮะ ในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 Justice นะครับ บางทีนะการที่มี ฟูขึ้นมาในตำแหน่งของคุณชาวราศีสิงห์ที่มีคู่นะครับ ช่วงนี้คุณ อาจจะ อยากทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่อยากอยู่ใต้กฎระเบียบข้อบังคับของใครแล้วคุณอยากที่จะ ไปทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจหรือคุณเป็นอิสระนะครับจากสิ่งที่ผ่านมาหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้นะในขณะที่คู่ของคุณเนี่ย ความรู้สึกของเขาเนี่ยณเวลานี้มันไม่ค่อยล้นมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่มันลงมาอยู่เหนือในระดับของ มหาดเล็กถือเหรียญนะครับเด็กถือเหรียญนั่นเองซึ่งเป็นความรู้สึกที่ต้องคอยประคับประคองความรู้สึกกันนะแต่ว่านะครับภาพรวมความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยการที่เป็นอัศวินถ้วยขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการที่หันกลับมาคุยกันนะครับจากที่คนคนหนึ่งเนี่ยพยายามเอาแต่เรื่องของตัวเองนะอันนี้เหตุการณ์อาจสลับกันได้นะครับเป็นเรื่องราวที่ ทำนายโดยกว้างนะเหตุการณ์อาจสลับกันได้นะครับไม่คุณก็เขาอ่ะ จะต้องแบบ อยากเอาแต่เรื่องอยากเอาแต่ใจของตัวเองตอนนี้ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นแบบ ตามใจยังไงก็ได้แต่ฉันประคับประคองคือแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบ มันจะเติมเต็มความรักให้กันเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนประเภท ตามใจตามใจอะไรประมาณนั้นนะ เป็นประเภทมีอะไรก็ตามใจไม่ได้ขัดอะแต่แบบความรู้สึกมันไม่ได้เต็มที่อะมันไม่ได้เห็นด้วยเต็มที่ไม่ได้สอดคล้องด้วยเต็มที่นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมีความรู้สึกที่ว่าจะหันหน้ามาถามกันนะว่า เอ้ยแบบเราช่วงนี้เราทำอะไรแบบ มันขาดตกบกพร่องไปหรือเปล่าหรือว่า เราที่ผ่านมาเราละเลยเธอไหมนะฮะจะมีการถามกันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของภาพรวมความสัมพันธ์นะมีการกลับมาคุยกันนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่คุณคุยกันเนี่ยการมี Justice ขึ้นมาตรงนี้ ความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะครับจะกลับมาเรียกว่าเติมเต็มหรือว่าให้ความแฟร์นะครับในการคบหากันตรงนี้หรือว่าในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันตรงนี้นะครับมากขึ้นกว่าตอนต้นปักนะซึ่งทั้งหมดจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปักนะครับในเรื่องของความแฟร์ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงของวันที่ 7-8 มีนาไปแล้วนะครับถึงจะมีการหันหน้ากลับมาคุยกันนะแล้วก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะตรงนี้เวลานี้นะครับสำหรับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบ อยากตามใจตัวเองอะไรเงี้ยแบบอยากจะเป็นเด็กดื้อว่ากันง่ายๆฟูเดี๋ยวฟูก็เป็นเด็กดื้ออยู่แล้วนะฮะอยากเป็นเด็กดื้อนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะครับก็เดี๋ยวก็จะมีการมาคุยกันนะครับ สำหรับ คนมีคู่นะก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้มีอะไรเสียหายไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวหรือว่าจะต้องระวังอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีสถานะไม่ชัดเจนกันดีกว่านะ ขอดูตัวตนนะครับของคนที่มีสถานะ ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะ ในช่วง ปักษ์ แรกนะครับ 1-15 มีนา 2564 ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร 6 เหรียญนะครับ 6 เหรียญ 6 เหรียญ คุณเป็นคนที่คอย support ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะฮะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะแล้วยังไงเอ่ย แต่การ support ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าคุณให้อย่างเดียวโดยที่ไม่มองนะมันมีการ give and take เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าให้ไปแต่ก็ต้องได้กลับมาที่เป็นความยุติธรรมซึ่งกันและกันนะการที่มี6เหรียญขึ้นมาตรงนี้นะเมื่อคุณให้นะครับความรู้สึกดีๆหรือให้อะไรไป คู่ของคุณก็ จำเป็นจะต้องให้ความรู้สึกหรือให้อะไรดีๆกลับมาเช่นกันนะครับแต่เรามาดูฝั่งเขาก่อนนะขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีสิงห์นะฮะ ในช่วงปักษ์แรกมีนาคม 2564 นี้เขาเป็นอย่างไรเขาคิดกับคุณอย่างไร ควีนถือไม้เท้านะครับก็ถือว่าดีนะก็โอเคนะเพียงแต่ว่า ตัวเขาเองเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะครับ ไม่ชอบหยุดอยู่นิ่งกับที่ชอบการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ชอบหามุมมองใหม่ๆอะไรอยู่ตลอดเวลานะแต่ในที่นี้นะครับในภาพรวมความสัมพันธ์ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าภาพรวมความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะฮะ ชาวราศีสิงห์นะ ในช่วง 1-15 มีนาคม 2564 นี้เป็นอย่างไร เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเจ็ดดาบเจ็ดดาบงั้นขอดู แนวโน้มก่อนขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะ ในช่วง 1-15 มีนา 2564 นี้เป็นอย่างไร Empress นะครับ Empress ขึ้นมานะ Empress ก็เป็นความสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรขาดแต่เจ็ดดาบขึ้นมานะครับต้องการสื่อถึงอะไรเจ็ดดาบคือการทำอะไรลับหลังโดยไม่บอกกันนะครับ การทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรที่ไม่ซื่อและไม่ควรนะครับ ขอขยายเจ็ดดาบ1ใบนะครับ ว่าภาพรวมความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเกิดอะไรขึ้น Tower เจ็ดดาบกับ Tower นะครับเหตุการณ์สอดคล้องกันตรงที่ว่าเจ็ดดาบคือการทำอะไรลับๆล่อๆทำอะไรโดยที่ไม่ซื่อ Tower คือการแตกหักการเสียความรู้สึกนะครับ การไปต่อไม่ได้ ในกรณีนี้เนี่ยถ้าเหตุการณ์ไม่สลับกันนะครับเพราะว่า ผมจะอ่านตามตำแหน่งเป็นหลักแต่เหตุการณ์นี้อาจสลับกันได้นะไม่คุณก็เขานะครับแต่ผมจะยึดตามหลักของผมไว้ก่อนนะก็คือตัวคุณนะคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงและชัดเจนในความสัมพันธ์นะครับแฟร์มากเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตัวเขานะครับความที่เป็นควีน ไม้เท้านะ เขาเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับรักความก้าวหน้าแล้วก็เป็นคนที่โดยปกติแล้วจะไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่นะครับมันอาจจะมีโอกาสที่เขาจะไปทำอะไรที่ไม่ซื่อกับคุณนะครับตรงนี้นะทำให้ มีเหตุการณ์ที่รับกันไม่ได้หรือสะเทือนใจเกิดขึ้นนะครับมี Tower ขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะ ตรงนี้เมื่อขยายด้วยไพ่สำรับเดียวกันออกมาได้ Tower แล้วนะครับขอดูหน่อยนะว่าด้วยไพ่สำรับหลักว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ ที่มีสถานะไม่ชัดเจนในเรื่องราวของ เจ็ดดาบและ Tower เกิดอะไรขึ้น9เหรียญมีใครบางคนอารมณ์ติดเกิดอยากอยู่เงียบๆคนเดียว คิดว่าฉันอยู่ได้ แล้ว ยังไงเอ่ยเหตุการณ์ เจ็ดดาบกับ Tower ความหวาดระแวงไม่ไว้วางใจกันแน่นอนว่าตรงนี้ <laughs> คนที่หวาดระแวงนี้ไม่ต้องไม่ใช่เขาฮะ ไม่ใช่เขาต้องเป็นคุณชาวราศีสิงห์นะ หวาดระแวงคนคนนี้นะที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณหรือคนคุยของคุณนี่แหละคุณหวาดระแวงคนคุยของคุณนะครับแล้ว ยังไงต่อพอคุณหวาดระแวงแล้วเขาติดเหรอ ถึงเป็น9เหรียญขึ้นมา ไหนดูซิ มันยังไงกัน นะ Empress ขึ้นมาจบนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ย ความหวาดระแวงเนี้ย มันพานให้ทะเลาะกันแบบงี่เง่าซะมากกว่า บางทีคุณอาจจะระแวงสงสัยนะครับว่าเขาทำอะไรไม่ซื่อกับคุณหรือเปล่า นะ แล้วมีการใช้อารมณ์กันโมโหใส่กันนะแต่สุดท้ายมันจะกลับมาเป็นความสมบูรณ์เหมือนเดิมเป็น Empress เหมือนเดิมนะครับเป็นจักรพรรดินีเหมือนเดิมนะ ก็คือว่ามันจะกลับมาเติมเต็มให้กันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ขอขยาย ราชินีถือไม้เท้าหน่อยในฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับชาวราศีสิงห์ 1-15 มีนา64 นี้ขยาย Empress หน่อยว่าเขาเป็นยังไง ขยายควีนไม้เท้าหน่อยว่าเขาเป็นยังไง สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าปกติแล้วเป็นไพ่ที่ดีนะครับอาจจะมีการที่ ขอเป็นแฟนนะฮะขอเป็นแฟนขยับความสัมพันธ์หรืออาจจะมีการถ้าเรียกว่าเป็นคน ที่รักกันมานานก็อาจจะมีการขอมั่นนะขอมั่นนะครับหรือมีพิธีมงคลเกิดขึ้น นะครับแต่ทีนี้ พอมันเป็นลักษณะนี้เนี่ย ตัวคุณเองมากกว่า ตัวคุณเองมากกว่าที่อาจจะยังถ้าฝั่งเขามีขยายขึ้นมาเนี่ย เป็นสี่ไม้เท้าเนี่ย เป็นตัวคุณเองมากกว่าชาวราศีสิงห์ที่คุณยังไม่พร้อม นะครับคุณยังไม่พร้อมที่จะรับหน้าที่ตรงนี้คือรับหน้าที่เป็นคุณแฟนเต็มตัวนะฮะเป็นคนรักเต็มตัวเนี่ยคุณอาจจะยังไม่พร้อมรับหน้าที่ตรงนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไวไปหรือเปล่าสำหรับคุณนะคุณคิดว่าตอนนี้คุณยังห่วงความโสดของคุณอยู่คุณยังอยากจะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนนะครับแล้วก็ คุณค่อนข้างที่จะแบบระแวงเพราะบางคนนะความสัมพันธ์ตรงนี้มันมาไวเกินไปนะเพราะว่าการเป็นคนคุยเนี่ยบางคนก็อาจจะคุยกันแค่ไม่กี่เดือนแล้วอยู่ดีมาขอเป็นแฟนเลยหรือแบบบางทีอาจจะคุยกันแค่แบบ 2-3 เดือนแล้ว ขอเป็นแฟนเลยซึ่งตัวคุณเองอ่ะคุณตรงนี้คุณอาจจะอยากดูเขาไปให้นานๆกว่านี้ก่อน นะคุณอาจจะยังระแวงคุณอยากจะดูเขาไปให้นานๆกว่านี้ก่อนเพราะคุณก็คิดว่าตัวคุณเองนะเวลานี้คุณก็มีความสมบูรณ์พร้อมคุณอยู่ได้นะเพราะ6เหรียญนี่ก็คือแบบไม่มีอะไรขาดแคลนอยู่แล้วตัวคุณเองคุณเติมเต็มอยู่แล้วนะครับ คุณก็เลยแบบคิดว่า อาจจะไวเกินไปคุณอาจจะหวาดระแวงอาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลับมาคุยกันลงตัวเหมือนเดิมนะครับมี Empress ขึ้นมาตรงนี้นะซึ่ง Empress เป็นไพ่แห่งความรักที่สมบูรณ์นะครับมีความเข้าอกเข้าใจกันนะครับมีการเคลียร์เรียกว่าถ้ามีการเคลียร์กันคุยกันเนี่ยก็จะคุยกันรู้เรื่องแหละนะชาวราศีสิงห์นะที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวส่องนะครับมาดูชาวราศีสิงห์แล้วอยากจะขอชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นแฟนในช่วงเวลานี้ บอกได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกแบบละมุนละม่อมนิดนึงนะ เรียกว่าขอเป็นแฟนกันแบบละมุนละม่อมนิดนึงนะ ให้เวลาเขานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณพูดบอกเขาไปแล้วเขาปฏิเสธในตอนแรกเนี่ย ขอให้คุณให้เวลาเขานิดนึงนะครับ ให้เวลาเขา ไตร่ตรองทบทวนสักนิดนึงนะ แต่ว่าในช่วงนั้นก็คือว่าคุณก็มีหน้าที่ของคุณในการ รักษาสถานะให้ดีที่สุดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเมื่อเขาหายอาการตื่นตกใจหวาดระแวงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเรื่องตรงนี้มันจะถูกเติมเต็มเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนกันโดยสมบูรณ์เองนะสำหรับชาวส่องนะฮะที่มาส่องชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะ สำหรับ คลิปนี้ของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะครับทั้งคนโสดคนมีคู่คนมีสถานะไม่ชัดเจนใครเพิ่งผ่านมาเจอครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนที่อยู่ในราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากคุยอะไรนะฮะก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ด้านล่างนี้ ท่านใดคนใดอยากดูดวงส่วนตัวนะครับมีหลายแพ็กเกจให้เลือกนะในการดูนะครับมีทั้งแบบที่เป็นคำถามมีทั้งแบบที่รวมพื้นดวงด้วยนะครับก็แล้วก็งานของเลขมงคลต่างๆนะครับก็ แอดไลน์ ID ที่ให้ไว้นะครับในช่องคำบรรยายนะแล้วก็ทักมาสอบถามเรื่องรายละเอียดค่าครูแพ็กเกจต่างๆกันได้นะครับหรือว่า ไลน์ ID ตาม ไลน์ ID ที่ขึ้นไว้ให้ตรงขอบจอณเวลานี้ตอนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีสิงห์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ